ชมคะพูดถึงเรื่องของนักสู้ย่อมมีบาดแผลอีกคนหนึ่งที่ถือเป็นนักสู้แล้วก็มีบาดแผลเต็มตัวจริงๆ
โอ้ตอนนี้เรียกได้ว่าหลายคนให้กำลังใจเหมือนกันนะไม่รู้อาการจะเป็นอย่างไร
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่า เรื่องเดิมยังไม่จบ
ครับ
เรื่องใหม่ถูกเปิดประเด็นมาอีกแล้ว
ครับ
สำหรับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวานนี้มีการนำเสนอกันไปประเด็นที่ผู้สื่อข่าวให้ความสนใจเนี่ยตอนแรกยังเป็นกรณีของการขนยาเสพติดที่ออสเตรเลียอยู่เลย
ครับ แต่ตอนนี้มีเพจดังมาแฉเรื่องของการศึกษาเอาเข้าแล้วล่ะ
ใช่แล้วค่ะนั่นคือเพจ CSILA นั่นเองนะคะที่ออกมาเปิดประเด็นว่าการเรียนจบปริญญาเอกหรือด็อกเตอร์ของร้อยเอกธรรมนัส
ครับ
ดูแล้วทำแม่งทำแม่ง
จบที่ไหนมา
มีการปลอมวุฒิการศึกษาหรือไม่
โอ
เพราะฉะนั้นวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในประเด็นนี้นี่แหละปฏิเสธกรณีที่เพจ
้
CSILA เผยแพร่ข้อมูลกล่าวหาร้อยเอกธรรมนัสสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคาลามัส International University สหรัฐอเมริกาที่ไม่ได้ผ่านมาตรฐานโดยเจ้าตัวชี้แจงนะคะ ว่าผมสำเร็จการศึกษาจาก California University ประเทศสหรัฐอเมริกาส่วนในประวัติการศึกษาที่มีการระบุว่าจบการศึกษาจาก Calamas International University ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องแล้วกรณีที่สำนักข่าว BBC ระบุว่าเคยถูกให้ออกจากราชการร้อยเอกธรรมนัสยืนยันว่าได้ยศกลับมาแล้วก็เป็นผลพวงจากพระราชบัญญัติล้างมลทินพร้อมย้ำค่ะว่าเคยชี้แจงเรื่องนี้หลายครั้งแล้วด้วย
แคลิฟอร์เนียครับ อเมริกาไม่ใช่ มั่วครับไปเปลี่ยนในใบ ปริญญาผมไปเปลี่ยน wording นั้นเดี๋ยวจะโดนมหาลัยเขาฟ้องอีกนะครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะเหมือน มีการ
เออ ก็หนังสือตัวนั้นไงครับตอนเป็นร้อยโทไงแล้วผมใช้ พระราชบัญญัติล้างมลทิน คือไม่รู้กี่รอบไม่เข้าใจกันนะบางท่านก็แก่
ค่ะขณะที่สื่อมวลชนก็ได้ไปสอบถามเรื่องนี้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆถึงการชี้แจงของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในสภาผู้แทนราษฎรโดยส่วนตัวเชื่อว่าสิ่งที่เจ้าตัวพูดเป็นเรื่องจริงเพราะเป็นการพูดในสภาแต่ตอบไม่ได้ว่าสังคมจะเชื่อร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่เพราะเป็นเรื่องที่แต่ละคนจะคิดค่ะ